ได้ไม่ขาดกระเป๋าว่างั้น
เปิดไหนนะ
ปีที่ผ่านมาเมืองไทยนี่ทำนาปีเหลือแต่
เฮ็ดวิดีโอ ลง YouTube
สวยค่ะสวย
หนี้กับปรัง ทำนาปรังเหลือแต่
ขนมมันเหรอจ้า
มันสำปะหลังจ้ะ
ซังกับหนี้
โอเคจ้ะ
ทำนาดอนเหลือแต่หมอนกับมุ้งทำนากุ้งเหลือแต่มุ้งกับหมอน
อันนี้ก็ใช่หมดละ อันนี้อะไรเนี่ยโอ้
ทำอะไรก็ไม่ก้าวหน้า ทำการค้าก็ไม่ก้าวไกล
อันนี้อะไรเนี่ย ว่าขนมจีนใช่ไหม
นวดเฉยๆเขายังไม่จ่ายค่าแรงขอเงินสามีก็ยากก็เย็นโยม
มีขนมยาด้วยมีน้ำยา
โบราณเขาบอกว่าดวงไม่ดีโยมนะฉะนั้นแล้ววันนี้มาติดยอดผ้าป่า12 ราศีโยม
เออ แม่ นี่ แม่งานค่ะแม่งานแม่งานนะคะ
ผ้าป่า12ราศีก็คือมีปีชวดนะ
ขนมจีนสวย
ใครเกิดปีชวดติดปีชวด
ขนมจีนสมุนไพร
จัดงาน
ปีฉลูปีขานปีเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแม
งานกฐินหรือเปล่า
ผ้าป่าสามัคคี
วอกรักกาจอกุล
ผ้าป่าสามัคคีที่อังกฤษนะคะ
มีทั้งหมด 12 ปีนักษัตริย์
12 ราศีที่เคมบริดจ์นะคะที่เมืองนอกค่ะ
ติดต้นผ้าป่ากันด้านหน้าโยม ต้นผ้าป่าเนี่ยเราจะถวายตอนบ่ายนะโยมนะ
อันนี้คือโรงทานนะคะ มีข้าวนุ่งข้าวเหนียวโรงทานค่ะ
วันนี้โยมพี่ดาวแม่งานเราในวันนี้ร่วมกับคณะสงฆ์วัดมงคลวรารามบอกว่าเดี๋ยวพระสงฆ์สวดเสร็จตอนเที่ยงนี่นะดนตรีขึ้นเลยว่างั้น
แล้วก็มี แกงเปิด อันนี้ อาหาร
ดนตรีขึ้นเลยวันนี้ช่วงเช้างานบุญช่วงบ่าย งานเทาๆว่างั้น
ข้าว
งานเทาๆ
ขาหมูค่ะ
เดี๋ยวรับศีลห้ากันนะโยมนะสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาหารซุปหน่อไม้
งดเว้นการดื่มสุราและเมลัย รับช่วงเช้าไปก่อนเดี๋ยวพอเที่ยงปุ๊บคืนให้พระหมดเลยโยมข้อห้านะ
อันนี้ยังไม่มี อันนี้ลาบค่ะลาบ
อาตมาไปเหลือบดูข้างหน้าเห็นมีเจ้าหน้าที่เขาเอาลานเบียร์มาตั้งแล้วโยม ไม่เป็นไรนะโยมนะพระไม่ห้ามโยมพระไม่ห้ามแล้วแต่โยมแต่ช่วงเช้านี่ขอก่อนนะช่วงเช้านี่เดี๋ยวเราทำบุญกันก่อน
แม่ค้ามาขายของด้วยเห็นไหมคะ อันนี้แม่ค้าขายผักนะคะ
ไม่ว่ากันเขาบอกว่าโยมเคมบิดรักสนุกบุญก็เอานะ
แม่ค้าขายผักเยตั้มค่ะ
วัดก็เข้าเหล้าก็กินว่างั้นเพราะเป็นคนเทาๆนะไม่เป็นไรเราไม่ว่ากันโยม
เห็นไหมคะเงาะบ้านเราก็มี ทุเรียนนะคะทุเรียน ทุเรียนกล่องเท่าไหร่เนี่ย
นะเราไม่ว่ากัน วันนี้ดีใจมากเนี่ย
ฮะ 18 ปอนด์ตกเป็นบ้านเราเดี๋ยวค่อยคิดเอานะคะ
มาแล้วตอนนี้ก็ มีโยมมาตั้งแต่เช้าก็มีนะ
18 ปอนด์
โยมแม่ค้าแม่ขายก็ติดตามมาทางฝั่งนอตติงแฮมก็มี
ปอนด์ละ 44 บาทนะคะ ไม่อันนี้เขาลง YouTube
อีกฝั่งหนึ่งก็มาจากอะไรอ่ะนอตแทมตันก็มีนะโยมมาหลายที่หลายทางโยม
สายบัวค่ะสายบัว มะละกอ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยงานนี้เกิดขึ้นได้นี่เพราะเราชาวเคมบริดจ์นะโยมโดยการ
ผั กชะอม
organize โดย
เห็นไหมคะ
คุณแม่ย่าเนาะคือโยมดาวที่เรารู้จักกัน
ของกระชาย ของแห้ง
ฉะนั้นใครมาแล้วโยมที่เห็นกลวยอยู่ข้างๆนะโยมนะ กลวยนั้นเป็นกลวยสืบชะตานะโยมเนอะโยมไปบูชากลวย
พกหน่อซุปหน่อไม้ค่ะซุปหน่อไม้
เขียนชื่อนามสกุลหรืออธิษฐานจิตฝากชื่อฝากนามสกุลไว้ในกลวยนั้นเป็นกลวยบูชาครูนะโยมนะ
เว้ยอันนี้อะไรเนี่ยไม่เห็นเมื่อกี้เนี่ย
แล้วแต่โยมจะหยอดปัจจัยใส่เท่าไหร่ก็ได้
5 บาท อันนี้คืออะไร อันนี้น้ำพริกอะไรคะ
แล้วให้นำมาใส่บาตรลูกแดงๆอยู่ข้างหน้านะโยมเนอะ
ปลาดุกฟู อ๋
พระจะเอาชื่อจะเอาดวงชะตาของโยมไปสวดมนต์ต่ออีก3
อเดี๋ยวโทรหาเขา
วันที่วัดมงคล นะจะได้ค้ำดวงชะตาโยมให้อยู่ จำเริญนะให้อยู่จำเริญจะได้เจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง 4 ประการ
ของหวานค่ะของหวานของหวานนะคะ ของหวานมีทุกอย่างเลยค่ะ
คือมีอายุมั่นขวัญยืนยาวนาน
แหนมคุก
มีวรรณะผิวพรรณผ่องผุดมีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น
ส้มตำ แหนมคุกส้มตำนะคะ
มีสุขภละกำลังสุโข
ปลาส้มด้วยค่ะปลาส้ม
มั่นคงแข็งแรงนะและมีพละกำลังวังชาสมบูรณ์
รู้สึกว่าจะเป็นกล้วยจับใช่ไหมคะ
นะฉะนั้นแล้วโยมอย่าลืมบูชากลวยครูด้วยเด้อโยมเด้อ
เอาก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ
วันนี้แม่ค้าแม่ขายจัดเต็ม
มะกรูมะขาม
steam หลังจากนี้เราก็คงจะเข้าหน้าหนาวเต็มที่
ปลารดค่ะปลารด 13 ปอนด์ปลารด
อธิษฐานเมื่อวานโยมหิมะตกที่วัดโอ้ยตายแล้ว
ปลาชิโกะ
หน้างานจะเป็นยังไงแล้วเป็นเต็นท์ด้วยโยม
ชิโกะ
คงหนาวแย่เลยเนี่ย นึกขึ้นได้ก็เลยไปยืมฮีทของพระอาจารย์ออสวัดป่าพุทธารามมาได้3เครื่องโยมที่จริงอยากจะเอามาทั้ง5เครื่องโยมโอ้ยรถคันเล็กเลยใส่อันนี้มา3ต้นรถคันเล็กเลยได้มา3ต้นโยม
มีปลามีหลายๆอย่างเลยนะคะ
ไม่เป็นไร ก็เลยอธิษฐานว่าให้โยมเคมบริดจ์มาร่วมงานกันเยอะๆจะได้อุ่นๆนะฉะนั้นตอนนี้ใครมีเพื่อนเนี่ยเรียกมาเลยโยมวันนี้แดดดีเขาเรียกบรรยากาศคุณพ่อเพราะ
ลง YouTube ลง YouTube ลง YouTube ลง YouTube
daddy daddy นะแดดดีโยม พระสงฆ์องค์เจ้ามากันตั้งแต่เช้าโยมสาธุโยมสองท่านกำลังเข้ามาในงานอนุโมทนาเด้อได้เห็นก็เป็นบุญตาโยม
น้ำพริก กากหมู
ได้ทักทายปลาใสพระสงฆ์องค์เจ้าก็เป็นบุญปาก
อันนี้อะไรเนี่ยพี่นา ไม่รู้พี่ไม่รู้
หากได้อุปถัมภ์อุปถากค้ำชูก็เป็นบุญค้ำบุญชู
สวยมาก
หลายรางวัลที่ญาติโยมไม่ได้มาและร่วมบุญกันมา หลายโรงทาน
<laughs>
ที่ญาติโยมได้ทำกับข้าวมาเพราะดีใจว่าพระสงฆ์5รูปจะได้มาเมืองเคมบริดจ์โปรดญาติโยม
ฮัลโหลสตีฟ
ฝากกับข้าวกับปลากันมาหลายล้านเลยที่โยมดาวได้แจ้งอาตมามานะ
เอ็ม
โอ้ก็รู้สึก
สวัสดีจ้า
ปีติยินดีขนาดเรายังไม่เคยเจอกัน
สวัสดีค่ะ
ยังมีการตอบรับและ support กันได้ขนาดนี้รู้สึกปลื้มใจโยม รู้สึกปลื้มใจมากนะ วันนี้โยมเปิ้ลเป็นยูทูบเบอร์ด้วยวันนี้
โทษนะคะโทษนะคะ
ถ่ายด้วยวันนี้เนาะใครมาถึงแล้วยังไม่ได้ติดต้นผ้าป่าการกุศล12 ราศีมีญาติโยมบางท่านถามว่าปัจจัยที่ได้จากวันนี้เอาไปที่ไหน
อันนี้คื อของ ทีมงานของเจเปิลนะคะนี่ทีมงานของเจเปิลค่ะ
หลังจากหักค่าใช้จ่ายค่าเช่าสถานที่
อันนี้กองกฐินของเจเปิลขอบคุณที่
ค่าดนตรี และก็ค่าอาหารบางส่วนแล้วจะนำมาเป็นกองทุนก่อตั้งพุทธสมาคมชาวพุทธไทยในเคมบริดจ์นะโยมเนอะ
ทีมงานที่ เพื่อนๆเลสเลอร์นะคะ
เราจะก่อตั้งสมาคมชาวพุทธไทยในเมืองเคมบริดจ์ นะเพื่อที่เราจะได้ร่วมงานบุญกันบ่อยๆโยม เพื่อเราจะได้เอาเป็นปัจจัยตั้งกองทุนนี้และกองทุนนี้จะจัดตั้งขึ้นในวันนี้แล้วก็ปัจจัยทั้งหมดเนี่ยจะ organize โดยพระสงฆ์วัดมงคลวรารามนะโยมนะอาจจะได้แจ้งยอดแจ้งอะไรผ่านทาง Facebook Facebook ชื่อว่า ชาวพุทธไทยในเมืองเคมบริดจ์โยมใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนก็ add กันไปได้นะโยมนะ